สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์นะครับใน Facebook นะครับอ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดแชร์น้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดแชร์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมเนี่ยครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเนี่ยไปเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะเขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานเนี่ยครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่ะข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะอย่าลืมติ๊กที่สองช่องด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลตรงนี้ที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะพอเรียบร้อยกันแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้ด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับอ่ะก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ อ่ะในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ อ่ะต่อมาช่องทางที่สองเนี่ยก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับแล้วในช่องทางชิวเพย์นี้นะครับก็สามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางเลยนะครับ อ่ะก็จะมีอ่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับช่องทางที่สามตรงนี้ก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับแล้วในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ะคุณผู้ชมก็สามารถอ่านแล้วก็ทำตามคำแนะนำของอ่าช่องทางที่คุณผู้ชมเลือกไปได้เลยนะครับ อ่าและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับอาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อันในส่วนนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันเลยนะครับ อ่าวันนี้เราจะเพิ่มยอดแชร์นะครับคุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่อ่าเพิ่มแชร์โพสต์ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเข้าไปนะครับ อ่าต่อมานะครับเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เลือกใช้นะครับก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีอา rate ราคาที่แตกต่างกันนะครับคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะเลือกเป็นบริการตัวไหนนะครับ อ่าผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ อ่าพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่าตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมนะครับอ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับ อ่าต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์นะครับ อ่าของโพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับก็คัดลอกด้านบนตรงนี้เลยนะครับแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในส่วนปริมาณเขาบอกก็ตามมาที่สิบนะครับถึงหนึ่งล้านนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดแชร์ไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับอ่าผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยกันเลยนะครับ อ่าแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ อ่าพอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันเลยนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็อ่าแนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ อ่าเพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องยอดแชร์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันเวลานะครับที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังประมวลผลนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ประมวลผลนะครับ อ่า อ่าก่อนที่เราจะกลับไปดูนะครับยอดแชร์ใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้ผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกสองช่องทางในการติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับอันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อกันไปได้นะครับ อ่ะและต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับแต่อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าก็กดมาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อ่าก็จะมีลิงก์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถนำลิงก์ตรงนี้แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าและต่อมานะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับอ่าในเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่เรายกเลิกกันไปนะครับอ่าเขาก็จะคืนเงินเข้าเครดิตเราตรงนี้เลยแล้วก็จะมีประวัติอ่าของออเดอร์ที่เรายกเลิกนะครับตรงนี้ให้ดูนะครับว่าอ่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอ่ายอดแชร์นะครับอยู่ที่หนึ่งแชร์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสิบแชร์กันแล้วนะครับอ่าก็ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็มีขึ้นเกินมาด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าขึ้นเกินไปคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็แถมมาถึงเก้าแชร์กันเลยนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีนะครับอ่าและสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับอ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับอ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างเนี่ยก็ลองขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อ่าเราต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ